อาจารย์ฮะเออ
อ่า
ตอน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 คณะครูต้าที่ปฏิบัติกันเนี่ย
อืม
ก็จะมีพูดพูดถึงเอ่อเหตุการสมความปรารถนา
อืม
ที่มีห้าข้อมีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะมีปัญญา
ใช่
คราวนี้ก็เอ่อดูแล้วสรุปลงว่า เราทำอานาปานสติอย่างเดียวห้าข้อนี้จะเกิดขึ้น คราวนี้คราวนี้เอ่อคนที่ผู้ใหม่มาเนี่ยก็มองไม่ออกว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอาจารย์ครับ
อือฮึ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เกิดขึ้นได้ยังไง โยมมันนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก โยมอุตส่าห์เอากายวาจาใจมาทำตามนั้นนะ ทำตามใคร ใครเป็นคนพูดตรงนี้ออกมา พระพุทธเจ้าพูด นั่นคือโยมต้องมีศรัทธาในพระเจ้าโยมจึงทำตาม ถ้าโยมไม่ศรัทธาจะไปทำทำอะไร โยมก็ไม่ทำให้มันสอนไปเถอะฉันไม่ทำหรอก เพราะไม่มีศรัทธา แต่โยมทำตามเออลองหน่อยเผื่อจะดี ใช่ไหม มีศรัทธาละ เรียกศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทามาอย่างไง เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก จิตไม่ได้คิดอกุศลอะไร ตอนที่รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นกองกุศลที่แท้จริงพุทธเจ้าบอก ขณะที่จิตไม่ได้คิด อกุศล กายวาจาจะไปอกุศลได้ไหม มันไม่ได้เพราะใจไม่ได้คิด นั่งรู้ลมหายใจจะไปด่าเขาได้ไหมไม่ได้เพราะยังรู้ลมหายใจอยู่ โยมรู้ลมหายใจหนึ่งชั่วโมงศีลก็บริบูรณ์หนึ่งชั่วโมง เพราะจิตไม่มีอกุศลจิตฉันจะรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออก ถ้าโยมรู้ลมหายใจยี่สิบสี่ชั่วโมง โยมก็มีกุศลยี่สิบสี่ชั่วโมงอกุศลก็ดับไปยี่สิบสี่ชั่วโมง พุทธเจ้าจะบอกยิ่งทำมากยิ่งดีไง จึงตรัสว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริง ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ศีลบริบูรณ์ขึ้นมา โดยไม่ต้องทำอะไร เพราะใจอยู่กับลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นกองกุศลที่แท้จริงอกุศลไม่มี โยมก็จะไม่คิดพยาบาทเบียดเบียนใคร นั้นเวลาคนที่ มันทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยจิตมันมีอาฆาตมีพยาบาทซึ่งกันและกัน พระองค์จึงเรียกว่าจะมีการทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก ใช้ปากเนี่ยเป็นหอกทิ่มแทงกัน ใช่ไหมอ่า ด่าว่าเสียดแทงกันนะ อย่างนี้ ดังนั้น ศีลโยมครบขณะที่เจริญสมาธิ สุตตะ สุตตะโยมก็ได้ เพราะการที่โยมจะมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือโยมต้องฟังมาก่อน ภิกขุทั้งหลายภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาในรอบทำไมเราต้องคู่ขาออกพระเจ้าบอกนั่งคู่ขาเข้ามาในรอบ ตั้งกายตรงทำไมเราไม่นั่งงอ หงอยอย่างนี้พระเจ้าบอกให้ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น นี่สุตตะของใครของพระพุทธเจ้าถูกทรงจำผ่านกันมา สองพันห้าร้อย กว่าปี เห็นนะ สุตตะเรามีแล้วได้ข้อสามแล้ว เห็นไหม จาคะ การเสียสละการแบ่งปัน การเสียสละส่วนใหญ่มองแต่ด้านรูป เงินทองอะไรอย่างนี้ แต่มองนามธรรมไม่ออก มองทานแต่เรื่องของวัตถุข้าวของ แต่อภัยทานอเวรทานอภัยปชาทาน ทานคือการให้อภัย ทานคือการ ไม่พยาบาททานคือการไม่ผูกเวรมองไม่ออก ดังนั้นขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมจะไม่คิด พยาบาท ไม่คิดเบียดเบียนใคร โยมก็คิด ให้อภัยอยู่แล้ว ไม่มีความคิด ความคิดที่จะไปผูกอาฆาตพยาบาทไม่มีดับเพราะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ นะ ได้มหาทานชั้นเลิศมาขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออก ขณะรู้ลมหายใจเข้าออกโยมละอารมณ์ต่างๆละทิ้งเกิดความคิดมาพุทธให้ละให้วาง การละการวางอารมณ์เรียกจาคะ การสละการทิ้งอารมณ์ นะ โยมทิ้งวัตถุเข้าของสละคือให้ ให้ ดังนั้นการให้วัตถุเข้าของจึงให้วางจิตละความตระหนี่คือตั้งใจสละออก นะ ให้แล้วไม่คิดเอาคืนเพราะฉันสละแล้วขาด นะอ่า อย่างนี้ อารมณ์ก็เหมือนกันเมื่อกี้ให้ด้านรูปนี่ให้ด้านอารมณ์ เกิดความคิดไม่ดีขึ้นมาทิ้งสละ สละออก เห็นนะ เรียกจาคะ โยมได้จาคะมาข้อที่สี่ ข้อที่ห้าได้ปัญญา นะ นั้นนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ลมรู้ลมเข้าลมออกอยู่สักพักปุ๊บหลุดไปคิด ขณะที่คิด นะ เห็นความคิดเกิดไหมเห็น พระเจ้าบอกดังนั้นขณะที่เธอเพลินเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิด โยมคิดเพลินไปสักพักรู้ตัวเฮ้ยกำลังคิดนี่ว่าต้องกลับมารู้ลม โยมก็ละความเพลินกลับมารู้ลมหายใจเข้า ออกใหม่ ความคิดก็ดับไปพระเจ้าจึงบอกว่าขณะที่เธอละนันทิ เธอจะเห็นนิโรธ ขณะที่เพลินเห็นสมุทัยขณะที่ละความเพลินเห็นนิโรธ เห็นนะ มันเป็นมรรควิธีอยู่แล้ว นะวิธีนี้จะทำให้เห็นเกิดเห็นดับ เข้าใจไหม พอละความเพลินกลับมาที่อะไร เสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเพราะพุทธเจ้าบอกกายนี้ เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต นะ เอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจ และพระองค์บอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้คือกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถูกต้องไหม เพราะกายเรามีสี่ธาตุใช่ไหมกายมีสี่ธาตุนะ ดินน้ำไฟลมใช่ไหม ลมก็เป็นกายอันหนึ่ง ดังนั้นเวลาเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกชื่อว่ารู้กายเหมือนกันอันเดียวกันถูกต้องไหม นี่ ดังนั้นเวลาละความคิดปึ้ง ก็เอาใจมารู้ลมหายใจ ที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้เอง หรือเอากลับมารู้กาย ก็เห็น การดับการเกิดการดับการเกิดการดับ หลุดไปคิดเห็นเกิดละความคิดเห็นดับ ขณะหลุดไปคิดมองให้ครบวงรอบอีกทีขณะที่หลุดไปคิดอะไรหายไป ลมหายใจหายไปลมดับ กลับมา ความคิดดับไปกลับมาที่ลมลมเกิด ความคิดดับถูกต้องไหม นั่นคือเราจะเห็นรูปเกิดดับนามเกิดดับคนคนนั้นกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ และเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ใครเห็นตรงนี้คือสัจจะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของสรรพสิ่งเรียกมีปัญญา ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาครบขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวถูกต้องไหม นี่ เห็นความแยบคายของผู้เจ้าไหม ละเอียดมากละเอียด คิดเองคิดออกมาคิดไม่ออกหรอก คิดไม่ออก ต้องนั่งดูรู้ลมจนมีประสบการณ์อ่ะมีประสบการณ์มาแล้วบัญญัติบัญญัติบัญญัติออกมาอย่างนี้ เนี่ย ดังนั้นขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติ จึงเป็นการสร้างเหตุแห่งการสมปรารถนาโดยอัตโนมัติจริงไหม แค่นั้นเอง นั้นไม่ต้องยากอะไรอยากสมปรารถนาอะไรเชื่อผู้เจ้าเจริญอานาปานสติ ดังนั้นเวลาผู้เจ้าบอกขณะที่เจริญอานาปานสติหรือกายคตาสติเนี่ย ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นมันก็ตรงจริงเลย นะ ทุกอย่างมาหมดเลย อินทรีย์ห้าก็มาศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญาก็เข้ามา ศรัทธาคือโยมศรัทธาผู้เจ้า โยมจึงมาทำ มาทนที่จะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ ศรัทธาวิริยะ ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมมีความเพียรไหมมี ไม่มีความเพียรก็ลุกตั้งแต่นาทีแรกแล้วใช่ไหม วิริยะมาแล้ว สติ การระลึกได้ โยมนั่งรู้ลมมันคอยหลุดเรื่อย โยมก็คอยระลึกได้กลับมาระลึกได้กลับมาที่นี่นี่ฝึกสติแล้วเห็นไหม ศรัทธาวิริยะความเพียรสติได้ฝึกตลอด สมาธิความตั้งใจมั่น พอโยมเอาใจอยู่กับลมหายใจเฮ้ยฉันต้องอยู่กับลมฉันต้องอยู่กับลม นี่คือความตั้งใจมั่น เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ละการเพ่งอันอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย อย่าให้ใจไปรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ไม่เอา นี่ฟุ้งซ่าน สำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์คือใจสำรวมใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียวเสาเขื่อนเสาหลักปึ๊บ รู้ลมหายใจเข้าออก สมาธิเกิด ศรัทธาวิริยะสติสมาธิสุดท้ายคือ ปัญญา เห็นการเกิดการดับการเกิดการดับสุขเกิดสุขดับทุกข์เกิดทุกข์ดับ สัญญาเกิดสัญญาดับสังขารเกิดสังขารดับลมเกิดลมดับ เห็นเกิดดับรูปนามเกิดดับครบเลย เนี่ย เข้าใจไหม อินทรีย์ห้าพละห้าครบบริบูรณ์ไหมบริบูรณ์ เห็นไหม เหตุแห่งการสมปรารถนา นะศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาครบไหมครบ จะพูดมุมไหนแค่นั้น เนี่ยพูดได้ทุกมุมเลย เนี่ย อริยสัจสี่ครบมรรคมีองค์แปดครบ ด้วยการทำหนึ่งเดียวคือนั่งรู้ลมหายใจ เห็นไหม